สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ วันนี้หมุนเบานิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
ปวดไหล่อ่ะ
ปวดไหล่เหรอไปเล่นน้ำสงกรานต์มาเหนื่อยใช่ไหม
<laughs> ปวดไหล่ บ้าปืนฉีดน้ำมันหนัก
โอ้โห
<laughs> กระบอกมันใหญ่มากพี่อิ๋ว
ไม่อยากจะบอกเลยว่าไม่ได้เล่นน้ำเลย
<laughs> ฉีดน้ำจนแฉะจนเปื่อยมันป่วยไม่ใช่เปื่อย
อิจฉานะอิจฉาคนได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์
คือแบบปีนี้จัดเต็มมากพี่อิ๋วค่ะแอบเล่นตั้งแต่วันที่11
ถึงวันที่เท่าไหร่
14 15พักแล้วเหนื่อยไม่ไหว
เอาเหรอ <laughs> เหนื่อยไม่ไหวตกลงว่าเล่นกี่วัน3
ไม่มีแรงแบก
วัน
11 12 13 14
4 วัน
ใช่ค่ะ15พักเพราะว่า16เราทำงาน
เพราะว่าพี่แบบว่าพอเจออากาศร้อนๆแล้วแบบพี่ก็ท้อแล้วอะ
ไม่นี้ใช่ไหมกลัวแบบ
<laughs> แบบว่าแบบเมาแดดเมาแดด
เมาแดดแล้วพอแบบเจออากาศที่ร้อนจัดๆปุ๊บมาโดนน้ำอีกอ้าวร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันป่วย
คือแบบว่าไม่ค่อยสบายด้วยก็คือถ้ากลัวแบบว่าแดดร้อนๆแล้วไปเจอน้ำกลัวจะเป็นหนักไงก็เลยไม่เล่น
ค่ะ เอาไว้ปีหน้าเพราะว่าเบลว่านะพี่อิ๋ว
เดี๋ยวรอปีหน้ารอปีหน้า
ใช่เนี่ยกระพริบตาแป๊บเดียวเดี๋ยวปีใหม่กันแล้วนะลองสิไม่เชื่อ
<laughs> แป๊บเดียวเองนะ
<laughs> อันนี้หลอกลวงมากเลยนะ
สำหรับ
ค่ะ
เบรกนี้เรามีในเรื่องของคุณประโยชน์มากมายมหาศาลต่อสุขภาพของเมล็ดเจีย
อือหือ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเลยว่าประโยชน์ที่มากมายมหาศาลของเมล็ดเจียเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
หลายๆคนเนี่ยนะพี่อิ๋วค่ะอาจจะไม่รู้จักหรือว่าอาจจะมีหลายๆท่านนี่นะคะหรือว่าหลายๆผู้หญิงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเข้าใจผิดว่าเมล็ดเจียคือเมล็ดแมงลัก
อาจจะไม่รู้จัก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะมั่นแตกต่างกันนะ
อันนี้เนี่ยไม่ใช ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเรามาดูคุณประโยชน์ของเมล็ดเจียกันเลยว่ามีอะไรบ้างพี่อิ๋วบอกเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยค่ะ
ค่ะซึ่งคุณประโยชน์ของเมล็ดเจียนี้นะคะก็ข้อแรกเลยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเส้นใย
อืม ค่ะ
11 กรัมบวกกับโปรตีน 4.4 กรัมในเมล็ดเจียนะคะจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักโดยจะทำให้คุณผู้ชมนะคะรู้สึกอิ่มท้องนานขึ้นนอกจากนี้แล้วเมล็ดเจียยังสามารถดูดซึมน้ำได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง 10 เท่าค่ะทำให้มีสารอาหารเต็มเปี่ยมนะคะซึ่งสามารถนำไปใส่ในเครื่องดื่มพวกสมูทตี้แล้วก็ขน
โอ้ อ่า
มอบของคุณได้ค่ะแต่ว่าอย่ารับประทานมากจนเกินไปนะคะไม่เช่นนั้นคุณสมบัติของเส้นใยอาจจะทำให้ท้องไส้ของคุณปั่นป่วนขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ คืออยากจะมีสุขภาพแข็งแรงอยากจะมีสุขภาพดียิ่งกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากจะลดความอ้วนเนี่ยกินให้พอเหมาะพอดีอย่าไปทานเยอะ
อ่า อืม คือบางทีแบบเขามีคุณประโยชน์ของเขาแต่ว่าการรับประทานมากเกินขนาดนี้ก็เป็นผลเสี่ยต่อร่างกายด้วยค่ะแล้วก็สำหรับเมล็ดเจียเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยคนผู้ชมที่ไม่ชอบดื่มนมเลยนี่นะคะควรฟังไว้ให้ดีเลยสำหรับนี้เลยนะคะเมล็ดเจียเนี่ยอุดมไปด้วยแคลเซียมมากกว่านมเกือบ20%พี่อิ๋วค่ะ
ใช โอ้โห
จริงๆ อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่แบบมีแหล่งอ้างอิงมาไม่ได้พูดมั่วๆ คือถ้าแบบไม่ชอบดื่มนมเนี่ยสามารถทานเมล็ดเจียได้ใช่แล้วค่ะ
ทานเมล็ดเจียแทนได้
เขาบอกว่ามีแคลเซียมมากถึงเกือบ20%ของปริมาณเนี่ยนะคะ ที่แนะนำให้รับประทานในแต่ละวันอันนี้เนี่ยหากเทียบกันด้วยน้ำหนักเนี่ยนะคะเมล็ดเจียเนี่ยจะมีแคลเซียมมากกว่านมหลายเท่าตัวเลย และที่สำคัญเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปเลยเมล็ดเจียเนี่ยคืออาหารคือเขาเรียกว่าอะไรนะธัญพืชที่วิเศษมากๆสำหรับใครที่ไม่ชอบดื่มนมเลย
ไม่หมายถึงว่าไม่ชอบดื่มนมวัวก็สามารถทานเมล็ดเจียแทนได้
ใช่เลยทานอันนี้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะพี่อิ๋วค่ะว่าแบบในร้อยละของเมล็ดเจียเนี่ยมีแคลเซียม
ค่ะ 20
20 เท่าเลย
แล้วเมล็ดเจียนี้นะคะมีส่วนช่วยในการพิชิตความเครียดได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมใครที่แบบว่าเครียดง่ายมีความรู้สึกเครียดอยู่
จริงเหรอ เครียดอกหักเครียดทำงานเครียดอะไรก็แล้วแต่ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานเมล็ดเจีย ค่ะเพราะว่าเมล็ดเจียนี่มีสารอาหารจำเป็นอย่างหนึ่งซ่อนอยู่นั่นก็คือแมกนีเซียมค่ะคุณผู้ชมซึ่งจะช่วยรักษาระดับฮอร์โมน
อ่า ค่ะ
คอร์ติซอลนะคะให้ต่ำอยู่เสมอแล้วถ้าระดับแมกนีเซียมในร่างกายต่ำนะคะก็จะเป็นสาเหตุของอาการปวดศีรษะแล้วก็เหนื่อยง่ายค่ะนอกจากนี้แล้วเมล็ดเจียยังอุดมไปด้วยทริปโตเฟนนะคะซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะผลิตสารเซโรโทนินและจะช่วยต่อสู้กับโรคเครียดได้ด้วยต่อสู้กับความเครียดได้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โหเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยค่ะใครที่แบบรู้สึกว่าเครียดจากการทำงานหรือเครียดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เครียดจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ลองทานเมล็ดเจียดู
เอาไป ใช่แบบลองเลี่ยงจากการเขาเรียกว่าอะไรนะพี่อิ๋วค่ะยาคลายเครียดใช่ไหม
ใช
ลองมาเปลี่ยนเป็นทานอาหารที่มีคุณประโยชน์แบบนี้ดูดีกว่าเนาะอันนี้เบลว่าดีกว่า
่ ใช่เพราะว่าพวกยานอนหลับยาคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกสารเคมีตกค้างนะไม่ควรจะทานต่อเนื่อง
ใช่คือแบบ ถูกต้องเลยพอทานบ่อยๆมันจะกลายเป็นดื้อยาทานไปฉันไม่รับสักทีอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะแล้วก็อีกหนึ่งข้อเลยสำหรับเมล็ดเจียนี่นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวอันนี้เนี่ยสาวๆเนี่ยคงยังไม่ทราบกันแน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยจะรู้ดีว่าในบลูเบอรี่นี่นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเมล็ดเจียเนี่ยสูงไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะพี่อิ๋วค่ะเพราะว่า1หน่วยบริโภคเนี่ยของเมล็ดเจียเนี่ยประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าบลูเบอรี่ถึง3เท่า
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
มากกว่าบลูเบอร์รี่3 เท่า
3 เท่าถูกต้องเลยเป็นยังไงโอ้โหคุณประโยชน์แบบ
สารต้านอนุมูลอิสระพอพูดถึงขึ้นมาก็หมายถึงว่าสารที่ช่วยชะลอในเรื่องของความแก่นั่นเอง
ใช่ถูกต้องเลยค่ะถูกต้องมากๆเลยนั่นเองแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าในสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะมีอีกหนึ่งสารที่นอกจากจะดูแลผิวพรรณของเราให้อ่อนเยาว์แล้วเนี่ยนะคะสารต้านอนุมูลอิสระในเมล็ดเจียเนี่ยช่วยขับไขมันที่เป็นของเสียในตัวคุณสาวๆที่รู้สึกว่าห่วงยางต้นแขนต้นขาผิวเปลือกส้มเนี่ยอันนี้ทานได้เลยรับรองว่าผอมทันใจแน่นอนค่ะ
โอ้โหขับไขมันออกจากร่างกายได้ด้วย
ขับไขมันถูกต้องเลยนั่นเอง
ไขมันส่วนเกินนะเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของคุณสาวๆหลายๆคนของเราด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ยดูแขนขาเล็กเนี่ยคือมีแอบมีเหมือนกันนะพี่อิ๋ว
ทุกคนก็มีไขมันบางคนผอมๆก็มีนะไขมันในร่างกายอ่ะมาดูข้อนี้นะคะซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เมล็ดเจียเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้ผิวพรรณของคุณผู้ชมเนี่ยผ่องใสได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเมล็ดพันธุ์พืชขนาดจิ๋วเหล่านี้นะคะ มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งมีมากกว่าในปลาแซลมอนอีกนะคะ ซึ่งแถมยังช่วยป้องกันในเรื่องของโรคหัวใจได้ด้วย ไขมันดังกล่าวจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหนัง เส้นผมและก็เล็บที่สำคัญเลยนะคะ
อืม
ช่วยลดอาการอักเสบบวมแดง รวมทั้งกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นการพอโลหิตภายในร่างกายของเราเนี่ยไหลเวียนดีแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยผ่องใสนั่นเอง
อืม ถูกต้องเลยค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยพี่อิ๋วบอกว่าเมล็ดเจียเนี่ยลดอาการบวมได้แล้วทีนี้เนี่ยนะคะมาถึงลดอาการบวมกันบ้างดีกว่านั่นเองค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยนะที่ชอบทานอาหารรสเค็มอย่างเช่นอาหารเม็กซิกันเนี่ยจะมีรสชาติเค็มมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทานเค็มอย่างที่รู้ดีเลยพี่อิ๋วจะบวมไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสามารถเคี้ยวเมล็ดเจียได้นั่นเองเพราะว่ามีสารนี้เลยค่ะโพแทสเซียมขออภัยค่ะโพแทสเซียมเนี่ยนะคะที่ช่วยลดอาการบวมและที่สำคัญนี่เนี่ยเขาบอกว่ามีโพแทสเซียมเนี่ยมากกว่ากล้วยถึง2เท่าด้วยกันพี่อิ๋วค่ะเม็ดเล็กๆแต่ว่าคุณประโยชน์
ค่ะ ค่ะ คุณประโยชน์มากมายมหาศาลอย่างที่บอกไปเลย
ถูกต้องเลย พาไปซื้อหน่อยสิเดี๋ยวจบรายการอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะจำไว้เลยนะเดี๋ยวไปที่ร้านเนี่ยขอซื้อเมล็ดเจียเลยนะ
<laughs> เออ ขอเหมาทั้งตลาดเลยได้ไหมอันนี้
โอ้โห คุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะ
ถูกต้องเลยนั่นเองค่ะ
แต่ว่าสำหรับเบรกนี้หมดเวลาลงอีกแล้วค่ะเราสองคนต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะผลิตภัณฑ์
ถูกต้องเลย
B1 ซินวีเบต้ากูแคนและสบู่สมุนไพรฟิทูยูด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมคะสนใจในผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะพี่อิ๋วคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้เลยค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เวลาของรายการผู้หญิงอยากสวยหมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อือฮึ ค่ะ สวัสดีค่ะ